ไอ้วาสไลด์เอ๊ะ ไอ้วาสไลด์แก
พี่กอจะรอด
เอ้ยมันเดินได้ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงมึงมุดมุดเข้าไปในภูเขาแล้ว
เฮ้ยขับเครื่องบินได้วะ
เฮ้ยได้แล้ว
ออกมาจะได้เหี้ย
ไปโก้
ไปมีคน
เอามันดิ
ไก่หัวไอ้เหี้ยไอ้สอง
เฮ้ยไม่ล้มไอ้สัตว์
ล้มล้มล้ม
มันโดดลงมันโดดลง ล้มล้มล้ม
ล้ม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 
น้องอะไรมา
เฮ้ยไอ้ว้าของกู
น็อก
ฮะ
ตาย
โอ้โห airstrike ลงบนรถไฟไม่ได้วะ
เอ๋กูหล่นรถนะหล่นทั้งคู่เลยนะ
ปืนกู
ปักอะไร
ปืนหายปืนหาย
ไม่ได้หล่นกูยืนยิงกับมันอยู่
วิ
ปืนกูหายหนึ่งกระบอกแล้ว
ข้างหลังข้างหลัง sniper เอ้า
เพื่อนหน่อยพี่
ขับหน่อยขับหน่อยขับหน่อย สวย
เฮ้ยปามีดไอ้สัตว์
ยิงดิ
ทะลึ่งดิทุกวันนี้อย่าทะลึ่งอะพี่
นี่กองเกาะทำไมมึงไม่เอากองเกาะเข้าตัววะ
ตีบนนี่
เยโด
มีบาส
เยโด
ใช่ไหมใช่ไหม มีมาตัวนะ
เฮ้ย
มามามา
ตรงไหนวะไอ้เหี้ยมีแต่ไอ้นี่สัญลักษณ์ไม่ขึ้นบังไอ้สัตว์ มีเกาะเอ้ยแม่งยิงกูอีกแล้วไอ้เหี้ยโก้ยิงกูไปเนี่ย
ต้นชาร์จเลยต้นชาร์จเลย
ชุบหน่อย หน่อยชุบหน่อย
บ้านได้แล้วกลับบ้านไปได้แล้ว ตอบไหมอะกระตอบเหรอ
มาเหรอไอ้สัตว์นะ ใช่ไหม ไอ้ตีแทงแม่งดิ แทงมันนะ
มีดหมดมีดหมดมีดหมอหมด
ไม่จับกระซวกมันนะ
ต้นนำเลยพี่
โอ้ยฮอทันไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูยิงไอ้เหี้ยนี่ทันอยู่
อ๋อหายไปแล้วอ๋ออยู่นี่
บางทีไม่ได้เอาอ่ะตี
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวกูจะเก็บคัตตอฟกลับเพราะว่ามันมี quest อยู่
เอาจะติดยูอะนะ
เพื่อนสรุปเพื่อนเก็บให้ไม่ได้
ได้ดิ ผมเคยเก็บได้เลย
โอ้โหไอสัตว์
สองสองไอ้ไอ้วาเข้าเข้าบ้านนั้นน่ะมันนี่มา
บ้านไหนพี่
ขึ้นมาขึ้นมา
แล้วเอาคอปเตอร์ เตอร์บร
พี่การสอง
ต้นหอยนี้มีคนจอดตรงนี้ลำหนึ่ง
สั่งตี้ให้หน่อย
ดูหอยมีคนจอดตรงปั๊มลำหนึ่ง
เฮ้ยสิบล้อ
เอาอ๋อรถที่ไหล
เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมกรอบใช่ไหม
ไม่เอาก็บินเหรอพี่ต้นเอ้ยพี่โก้
ไม่เอาให้
ไม่ไหวแล้วไม่เล่น
จะล้มแล้วจะล้มแล้วจะล้มแล้ว
เล่นก่อน
อุ้ยโอ้โหสัตว์
จิบหายทีเนี้ย
หายละ รถไปเลยเขา
มามีคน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 
เอาพี่ อ๋อเห็นแล้ว
มาไปแล้ว
น็อก ตาย เอ้ยอยู่ข้างบนอยู่ที่สองพี่อยู่ที่สอง
พอดีเลย
พี่อยู่ไหนสอง
อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นไม่ได้อยู่ที่กูไม่ได้อยู่ที่กู
นี่นี่นี่เออสวย
นี่ต้นนะพี่
เอามา ไอ้สองอยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยอยู่นี่
ใครวะ
อยู่นี่เว้ย
ออกปะวะ
ไปกูข้างไม่เห็นเหรอ
ออกใครอ่ะ
ลงควันน่ะ
ตายหมดแล้วพี่ สองชุบไปสองชุบ
ย้อนมาลุงตีย้อนมา
ชิบหายมันนอนอยู่ข้างกันเลย
สองชุบไปเร็ว
หลังหลังนี้หลังนี้หลังนี้
เอาไอ้เฮ้ยเอ้ยกดผิดจะปิดตากูจะปิดตามัน
ตายแล้วพี่
ไอ้โก้ยิงไอ้เฮียนี่ดิ
เหมือนมีตี้แจมแล้วเนี่ย
ไอ้เฮียตกใจสัตว์ใคร ทิ้งทิ้งไอ้เฮียนี่ไปเลยก็ได้
ตอนในกูโอเคอยู่
แน่ ได้ไอ้สัตว์
ไม่เดี๋ยวเขามาตีผมได้ไม่เป็นไร ผมชวนพี่
อืม
ไปปะ
ไม่ได้ออกไม่ได้
ไม่เด็กเราไปติ๊บเรา ดึงตี้ก่อนดึงตี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไป กลับมา
เฮ้ยเบอร์สี่ทำตัวน่าสงสัยเว้ยเอารถไปเลยเว้ย
Hello Hello คนไทยเปล่าคนไทยเปล่า
ไปด้วยกันต้น
ไป
รับรองกลับมาล่อเราแน่
มาเด็กมาเด็ก
เฮ้ยต้องบอก
ไม่เดี๋ยวเราออกตี้เราเลยดีกว่าก็ไม่เข้ากับไอโก้
ต้องบอกเขาว่า
ไม่ไม่บอกฆ่าจะฆ่ามันด้วย
No no go no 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 no.
เฮ้ยมันรู้จักโก้เหรอวะ
เดี๋ยวก็เจอไอ้เหี้ยไปเถอะ
ยิงไพ่มึงยิงไพ่ภาระ
มันบอกใครอ่ะ มันบอกคนไทยหรือเปล่า
น็อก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 
สวย น็อกแล้วน็อกแล้ว น็อกก็
นายเหี้ยลวกติดไฟอ่ะ
เอใส่สิครับ หุ้ยคอแตก
เฮ้ยตกลอยลอยลอย
รถป่ะพี่ขึ้นรถป่ะ ไปนะพี่
อย่ามาไม่ต้อง
ไปไปไปขึ้นเครื่อง
โอเค
ไม่ทันแล้ว
ดีนะหล่น หล่นอีกแล้วบอสกูหล่นอีกแล้ว
เหี้ยเกาะไม่ไม่มีเอ้ากูมีกล่องเกาะนี่หว่าไอสัตว์
เออ สีแดง
เอาเนี่ย เฮ้ยกูยอมมาละ มีแล้วก็ไม่โยนตั้งนานนะ
เออกูก็ไม่ได้ดู
Let's go let's go my friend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 
นี่ก็หิว
<laughs> เดี๋ยว
my friend my friend มานี่มานี่มานี่ my friend my friend
เอา ควันที่มันเนี่ยควันแฟดมา
go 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 go
มีมาห้าหมื่น
my friend my friend my friend
My friend go go แล้วไอ้ต้น
อย่ายิงนะอย่ายิงนะอย่ายิงนะ
เออ
Let's go let's go let's go my friend
ไอ้
ครับกู
my friend
เหี้ยลานพวกลานจอดกูไอ้
ไอ้เหี้ย
my friend ไอ้เหี้ย
ต้องเข้าตีไอโก้
อยู่เขาตีมึง
go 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 my friend
ใครขับอ่ะ
<laughs> go go my friend
ขึ้นเด็กขึ้นเด็ก
ไอ้สองทำเหี้ยอะไรอ่ะ ทำเหี้ยอะไร ไปไหน
สองมาบ้าเบอร์เบอร์ตรงนี้
ยูวีล่ะ
เนี่ยกูว่ากูตกว่าวะ
นี่มายูวี
กูนั่งไม่เป็นเนี่ย
มึงเดินเข้าไปหาเลย
ตัวกัน
กดเดินไว้
ไม่ตก ปล่อยไว้เฉยๆอ่ะ เอออย่างนั้นแหละไม่ตกไม่ตกนี้ไม่ตก ห้ามกดเดินซ้ายเดินขวา
อย่าหันหน้าออกเดี๋ยวมันจะล่วง
เฮ้ยต้องหันต้องหันหน้าออกดิเออเนี่ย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 ดูขาดูขาพี่ดูขา
เอายูวีจะเอาฮอ ลงไปครับเติมมากัน
เฮ้ยรถรถรถ รถข้างล่างเราไม่ไหนเนี่ย
ลงล่างลงล่าง ไอ้ตีนี้เลยไอ้เพี้ยนี่เลยไอ้กูนี่เลยไป
นี่แหละ
พันสองพัน
เอาเอาจี๊ปไปละเอาทีวีก็ได้ไอทีวีก็ได้ปิดกับดอบลบดอบลบ
ลองเลยนะ
ที่ที่ตัวตัวประกันนี่แหละ
ช้าช้า
อย่ามองไม่เห็นใครเลยสัตว์
โอ้ยปากเลือก
ลงแล้วลงแล้ว
นี่
ไม่ใช่เบอร์ตี้
เอ้ากูจะปาดไอ้เหี้ยไม่ออกไอ้สัตว์เอ้
ไม่ออกเลยเฮียออกเลยนะ
ย
บอกกูไม่อยู่ก็ได้ไอ้เหี้ยเลย
รู้ชะตาการเลย
บอกกูไม่อยู่แล้วอ่ะ มาสองคันไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่ย
เอาไอ้จี๊ป
นี่จี๊บไอ้จี๊บนี่จี๊บนี่จอดนี่จอดนี่
ไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้น
เอาไปละตักลง
เหลือใครอ่ะไอ้สองอีกแล้ว
โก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 
พี่ถือไหมให้สองเข้ามา
กูโดดขึ้นบนดีกว่าว่ะ
ยืนนะยืนนะ
เออ ยืนดีกว่า
สองสอง
ไอ้เหี้ยยิงไม่ได้เลยนั่งแม่งยิงไม่ได้เลยมองไม่เห็นไอ้สัตว์
ไอ้หลิงเข้าเครื่องไปไปคนยิงมันมีมันผมมีจรวดอ่ะ มันลงแล้วยิงมันอ่ะ
ก็จี๊บมันไหลเมื่อกี้ผมเห็นอยู่
อยู่บนเขาอ่ะอยู่บนเขาเลย
โอ้ยเหี้ย พอมา
ไม่น่าทันหอลงแล้วไม่ใช่เหรอ
เมื่อวานจอยยิงตูดตายไปเลยไม่เห็นนะ
ขึ้นแล้วเนี่ย
ขึ้นไปแล้ว
มีคนยิงแล้ว
มีมีมี
เฮ้ยมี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 
ข้างล่างข้างล่างเอาข้างล่าง
ตัวสามตัว ล็อกล็อก น็อก
ที่เดิมดีกว่า
ตาย
ที่เดิมดีกว่า
เว้ย
เฮ้ยแอบไหนแอบไหน
ไอ้เหี้ยเขาต้องนั่งที่โลก
ไอ้เหี้ย
มียูวีปะ
เฮ้ยอยู่ที่ผมพี่
<laughs>
ชิบหายละอยู่ที่ผม เซ็งเลย หน่อยครับ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะหายไปแล้ว
หมดแล้ววะหมดยังหมดยัง
ได้ที่ได้ จะวัวไปชุบกูสวนเลย มึงกอดชุบไว้อ่ะมึงมาชุบกู บอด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  ให้สองชุบพี่สองชุบไป
เอ้าทำไมนี่ กูชุบมันได้วะไอเนี่ยใครวะเนี่ย
ผมผม สองเจ๊ดิรออะไรอ่ะยิงดิ
ไอ้วาสไลด์เอ๊ะ
อ้าวชิบหาย โอ้ จบละ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยโซฮานโหเอ้ยตั้งนาน
เฮ้ยตัวฮันหนูเอ้ยหาตั้งนาน
ไอ้ยี่นี่ไงโซฮานไอ้สัตว์
ไอ้ยี่นี่ไงตัว
เฮโก้
ฮะ
เป็นของพี่อ่ะ
ไอ้วาสไลด์อีกแล้ว
หาระเบิดหาระเบิดให้มา
เฮ้ยเอ้ย
เต็มที่
ไอ้วาไอ้วาโยนระเบิดดิ
เก่งเหรอ
ผมไม่มีระเบิดพี่มีแต่บอมโดนผมใช้บอมโดนผมนะระวังนะ
ทำได้ทำได้
บอมตัวเองอะได้ป่าวะ
บอมไม่ได้พี่
ไงเนี่ยเต็มเทคไม่ใช่เราจะไปเราไปปาใส่มันไม่ได้เราต้องเอาไปถูกปาหนี
ต้องเอาระเบิดจากบอลอ่ะพี่ขยับไม่ได้แล้ว ขยับไม่ได้เลยพี่
เฮ้ยเอาเอาเครื่องบินชนใส่มันได้ป่าวะ
นี่นี่โก้เทมเทครู้นี่อ่ะ
เอารถพี่เอารถอะไร เอารถมาใกล้ๆเผื่อจะขึ้นได้
ไอ้วาลองเดินดิเดินดิ
อ่ะนี่เอาวะ
นี่นี่กูขับฮอไปหามันจบ
วะเนี่ย
ไม่ได้พี่ มันขยับไม่ได้แล้ว หันหน้าก็ไม่ได้เลย
เอาขับออกมาแล้วไปดิ เก็บเต็มเทคป่ะเก็บเต็มเทคดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
โดนหันอีกชีวิต
เอ้ยเราโดนล่าว่ะ
ลบลบลบอ่ะ
เอ้ยมีวิธีแก้แล้วเอ้ยมันไม่ขึ้นอ่ะ
ได้ยังยัง
ไม่ได้พี่
ว้าเก็บเต็มเทคดิพี่โอนให้พี่ทูน่ะ เนี่ย
ไม่
ตันอ่ะ
มันขยับมันขยับไม่ได้พี่
ไอ้โอ้มึงจะถอยไปไหนอ่ะถอยมาไปไหนอ่ะ
ไอ้สองไถกูไม่ไถ
ถอยไปไหนอ่ะ
ไถไปหาบอดไอ้สอง อ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้ให้บอดยิงผมให้บอด
ปล่อยวาตาย
ให้บอดยิงผม
ถอยเลย ไป
ปล่อยวาตายปล่อยวาตาย
ให้บอดยิงผมเนี่ย
ไอ้สองหนีไอ้พี่แม็กอย่ายิงพี่ตียิงปล่อยปล่อย
ปล่อยแล้วปล่อยปล่อยปล่อยให้บอลยิง
บอดมันไม่ยิงอะเด็
มึงเดินดิวะ
มันเดินไม่ได้พี่หน้าจอผมอยู่ที่ที่พี่พี่ซูดอยู่เลย
สองขีดแล้ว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 
หายละ ช่วยกันหาช่วยกันหา
ต้นมาต้นมาต้นมา
มึงหาระเบิดไฟมาเนี่ย เออเนี่ยน่าจะมี
ออกเทค ให้ไปรู้
ยิงวะบอกไม่หา
วายเดินไม่ได้เหรอ
ไม่ได้พี่ขยับไม่ได้เลยอะไรมันอะไรไม่ได้สักอย่างครับ
มันก็ไอ้สองมึงเอารถไปจอดข้างๆไอ้วายที่รถระเบิดอ่ะ
เอาให้รถระเบิดก็ได้นะ
เสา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 
ยิงบอท
ถอยไปเลย
บอทยิงกัน
ถึงไหม ถึงไหม
ใช่เหรอ
นี่ใช่
กูอยู่ไหนขับรถหากูเออถอยหลังเลยถอยหลังเลย
ขี่ขับถอยซ้ายได้ยังไง
อะไรของมึงเนี้ยโอ้รถระเบิด
อะ
ไอ้เหี้ยมันเออจังวะ
ระเบิดแล้วไม่ได้ไม่ได้
เอาหมดแล้ว
โอ้ ดี เออล้ม
ตายหมดนี้
ตาย
ดีซ้ำดีซ้ำ สวย
นี่ไง
ไอ้เหี้ย
ไอ้สองมันขับรถพังไปแล้วพี่ไม่ไม่ถึงผมเลย เอาแล้วตรงเนี้ยเอาข้างในนี่ว่ะ หา
เอ๊ะเอามันมันกด
หาระเบิดไปอ่ะ
กดเก็บ เก็บของได้ป่ะ
ไม่ได้สักอย่างเลย
เดี๋ยวพี่จะเอาระเบิดไปโยนให้เก็บไง
มันเก็บไม่ได้พี่มันใช้ไม่ได้เลย
วาง
ต้องเอาเอาฮอชนมันได้ป่ะวะ ฮอทิ้งดิ่งชนมันอะ
ดูกระเป๋ายังไม่ได้เลยพี่ อยู่ดีมันก็ค้าง ทำอะไรอ่ะ
ต้องเก็บอะไรไม่ได้เลย
ไปหาบอร์ดอ่ะ หาไอ้ที่เป็น ไอ้ปลาไฟอ่ะ
ก็ไปเดินพลาดในข้างในก็ได้อยู่เดินพลาดให้ขอบมันมา แต่ว่ามันติดขอบไงเหี้ย
ย่อมาหากูเลย
เฮ้ยเหี้ยเกือบเกือบเกือบไอ้สัตว์ ไอ้สองไอ้สองมาดิ ไอ้ไอ้สองใต้ก่อนไอ้วายเหี้ย คือเหี้ยอะไร
เฮ้ยมาใกล้ๆกูมาใกล้ๆกู
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันกด F ได้มันกด F ได้ ต้องกด G กด G ทำไม ได้ได้เนี่ย เนี่ยกูชุบอยู่เมื่อกี้เนี่ยกูชุบอยู่
เออ
เฮ้ย แสดงว่าโยนระเบิดเก็บได้
กูชุบได้
โยนระเบิดให้เก็บอะเก็บได้
โยนมาไม่ลองโยน
นี่ระเบิดได้ไง
เออเก็บมาดิกด F ไปดิแล้วก็โยนให้กูไม่ใช่โยนใส่กูนะไอ้เหี้ย ไม่เห็นพี่
เออน่ะ
ไม่พอลูกเดียวต้องสองลูกพี่
เอาเหอะลูกเดียวก็ได้ตาย
ลูกเดียวก็ได้
แต่ก่อก็ไม่รอดหรอก ไม่มีก่อจะรอดมัน
เอ้ยมันเดินได้
ตายแล้ว ได้นี่ก็มานี่เนี่ยเซนเทคอยู่นี่
ผมไม่เห็นพี่ หน้าจอผมอะผมไม่เห็นตัวผม
ลงล่างหน่อยเออตา
เออ
ปาไงอะ
ปลาใส่ตัวเองอ่ะปลาพื้นอ่ะปลานั่นแหละ
ปาพื้นเลยอะ
กดอี
กดกด E แล้วมันกดไม่ติด
ปาใส่กำแพงได้ป่ะ
ไอ้ดูดูดูกูดิไอ้เหี้ยกูไม่เห็น
เองใช้ระเบิดเองปากดปุ่มอะไร
<laughs>
อีพี่
ถ้ากดกดปุ่มปาระเบิดอะ
มันมันปาไม่ได้
เฮ้ย
ปา
ไอ้เหี้ยเกม
มึงไปมึงตายเลยวะ
เกมอะไรของมันวันนี้ไอ้เหี้ย
มึงชนกูไปอ่ะกูมองไม่เห็นหน้าจอกูเลย
สองตัวจัดไอ้เหี้ยจัดงานให้อย่างดีไม่เขียนไปเกือบตายก่อนเขาไอ้เหี้ย
ทั้งคู่เลยเหรอ
เนี่ยมันติดบ้านเดียวอะวะ หยุดก่อนหยุดก่อน
ไม่ได้พี่พี่ต้องหาอะไรมาให้ผมอ่ะเอารถมา
เห็นก เห็นกำแพงบ้านเปล่า
เอารถมา เห็นไหม
เออน่ะปาใส่กำแพงบ้านอ่ะปาระเบิดใส่กำแพง
มันหันหน้ายังไงล่ะมันหันหน้าไม่ได้พี่ไปได้แค่เนี้ย
อ๋อ
เวลาพี่ปาพี่เป็นมุดก็ไม่หันหน้านะพี่ก็ปา
มันปาได้ไม่เกี่ยแต่ว่าปาไม่ได้รอบสองอ่ะ
ไปโชคดิไปโชคดิ
นี่เอาไว้นี่ระเบิดเอาพี่โยนให้
มัน
อ๋อมึงเอ้ย
ระเบิดมันมีแต่มันใช้ไม่ได้พี่
เออ
เหี้ย
ไปหาบอร์ดดีกว่าบอร์ดอยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็นอ่ะมึงดูหน้าจอกูดิ
ไอ้เหี้ย เอ้ยมึงมึงมุดมุดเข้าไปในภูเขาแล้ว
มึงที่นี่บอก มึงดูตัวกู เฮ้ยบอกบอกบอกไอ้เด้ออย่าอย่ายิงดิอย่ายิงดิ
ชิบหายแล้ว ดูดิดูดิ
อ่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย
เออ ไหวพี่ให้บอร์ดยิงผม
นี่ วางพี่จอด
เออลองหอเหยียบดิ
อ่ะขึ้นมาได้ปะ
เออได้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 
ไม่ได้ไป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 โอเคขึ้นแล้วพี่ลองดูแต่ว่าหน้าจอผมยังเหมือนเดิมอ่ะ
ขึ้นเหี้ยมึงหมอบอยู่เนี่ย
ใช่
มึงขับเปลี่ยนเปลี่ยนที่นั่งดิ
เปลี่ยนไม่ได้พี่กลายเป็นคนขับ
มึงอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ต้อง
ขึ้นมา มาขึ้นมา
ไม่ได้พี่
เอาเกี่ยวเกี่ยว จอดไม่ได้เอา
ไอ้ตัว
จอดไม่ได้เอา ไม่ให้ฮอระเบิด
ยิงทิ้งเลยยิงทิ้งเลย
ยิงยิงฮอให้ระเบิดเดียวอ่ะ
ไม่ไม่ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้อย่ายิง
ทำไมอ่ะ
เพื่อนยิงมึงไม่ตายมึงให้บอดยิงตายต้องให้บอดยิงให้ระเบิด
ไงเราจะกลับไม่กลับอะไรยังไง
กลับเลย
ปาระเบิดเลยสอง
เออกลับแล้วแหละ
ปาระเบิด ปาระเบิดใส่เลย
กูไม่มีระเบิดสัตว์
ปาดิเฮ้ย
อันนี้ฟ้าได้เหรอ
เออ
ไถลงไปข้างล่างเลย ไม่ไถแล้วก็จะได้แล้วกูเป็นบ่อยแบบเนี้ย มันฝังอยู่ในดินเนี่ยมันต้องลงรอบนึงก็ลง
เฮ้ยมาดิมาดิเฮ้ยมาดิ
เฮ้ยขับเครื่องบินได้วะ อะไรวะ
ไอ้บ้า โดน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 เครื่องบิน
ไม่ได้ ก็มันเรื่อง
เอ้าค้างเลย
มันค้างบนอากาศแล้วทีนี้
ค้างอยู่ตาย
เออได้ได้ผมระเบิดตัวเองผมระเบิดเอง
ขับดิ
เออตายแล้ว
เฮ้ยตายแล้วเว้ย
น็อกแล้วไม่น็อกแล้ว
เออ
ตีแตกปะล่ะ
เวียสอง
แล้วจะไปไงอ่ะ
แล้วกลับ
สองมาทุบดิ
ตายรอตายรอตายก่อน
รอให้ตายก่อนถึงจะชุบได้
กดสี่ครั้งนะ
เฮ้ยมาช่วยกูเคลียร์บอทก่อนนี่โอ้
กูพี่รอดแล้วนี่ไง
เรียบร้อยตายแล้วพี่
นี่ไง
เฮ้ยมาช่วยเคลียร์บอทหน่อย
ไปเลยสองมึงเปลี่ยนปืนดิ
วงท้ายนะเว้ย
เฮ้ยพี่ไปชุบ
ด่วนเลยพี่ด่วนเลย
สองนาที
ไอ้เหี้ยกูไปชุบไม่ได้
ไม่มีใครมาเลยอ่ะ
ดูไม่ได้
ดูไม่ได้อ่ะพี่เข้าไปได้สอง
ไม่ใช่บอทมันเยอะกูชุบไม่ได้
ตีดิ
ไอ้เหี้ย
รถนั่นน่ะไอ้สัตว์
ได้ได้
เฮ้ยได้แล้ว
เออ ออกก็จะได้เฮ้ย ไปด่วนเลย
เห็นรถ เห็นรถ
ไอ้ชิบหายเอ้ย
โอ้ยเฮีย
อะไร
เกมหัวป่วย
เกือบแล้วไอ้สัตว์
อะไร
ไปไปกลับนู่นกลับนู่น ทางนี้
วุ่นวายชิบหายไอ้สัตว์
ชีวิตไอสัตว์
เออ เหนื่อยจังเลย มารับหน่อยพี่ก็
ถึงแล้วไม่ต้องรับแล้ว ต้องขับมาตามหลังนี่นะ
โอ้ไม่ถึงอ่ะ
ชิบหายแล้ว
เออไวเวอร์ชิบหายไอ้เหี้ย ไอ้สองเพื่อนมึงอะ
มาขึ้นรถ
ไม่ใช่มีก่อสร้างด้วย
ขับไปรับพวกมันไอโก้
ขึ้นรถข้างหลัง
อ้าว
ไปพี่
ไม่เอาข้างหน้าเหรอ
เอาไปไปดิมึงกลับบ้านดิมาทำไมอ่ะ
ไหนสองอ่ะ
ขึ้นรถเนี่ยสอง
ชีวิตไอสัตว์ <laughs>
เออ
อะไรของมึงเนี่ย
หมดแล้วกูยังของชิ้นไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ใครมีที่ชู่สองอันวะ
กูกูไม่มีแล้ว
เว้ย
แม่งฝามังในไอ้เหี้ยระเบิดพ่อมึง
ไอ้เหี้ยยิงบอดดิข้างหลังเนี่ย วุ่นวายเกมมิ่งไอสัตว์โคตรเกลียดเลยเหี้ยแต่ละคน
กูตกไป
ว่าไง
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ